ชลบุรีเป็นดินแดนที่ปรากฏขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยทวารวดี ขอมและสุโขทัย แต่เดิมเป็นเพียงเมืองเกษตรกรรม และชุมชนประมงเล็กๆ กระจัดกระจายกันอยู่ กำหนดให้ชลบุรีเป็นเมืองชั้นจัตวา มีตำบลสำคัญอยู่ในชลบุรี เรียงจากเหนือลงใต้ คือเมืองบางทราย เมืองบางปลาสร้อย และเมืองบางละมุด แม้ว่าจะเป็นเพียงเมืองเล็กๆ แต่ก็อุดมไปด้วยทรัพยากรทั้งทางบกและในทะเล มีการทำไร่ทำนาทำสวน นอกจากนี้ยังมีการติดต่อกับชาวจีนที่ล่องเรือสำเภาเข้ามาค้าขายกับกรุงสยามด้วย พูดถึงชลบุรีหลายคนคงนึกถึงพัทยา แต่ความจริงแล้วชลบุรียังมีที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย เช่น หนึ่ง เมืองน้ำแข็งใหญ่ที่สุดในเอเชีย สอง ศิลปะแห่งเดียวในประเทศไทย สาม ปราสาทสัจธรรม ปราสาทไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก สี่ พิพิธภัณฑ์งู ซึ่งเต็มไปด้วยงูหลากหลายชนิด ห้า สัมผัส มุมมองใหม่ๆของงู โดยมีคนที่ดูแลอยู่ข้างๆ หก สวนน้ำ ซึ่งเป็นที่เด็กๆและครอบครัวไปพักผ่อนในช่วงวันหยุด ส่วนที่พักของชลบุรี ชลบุรีไม่เพียงแต่มีที่พักอยู่ที่ทะเลอย่างเดียว ซึ่งมีที่พักอยู่หลายที่ที่สวยงาม เช่น หนึ่ง ยูพัทยา เป็น เป็นห้องพักแบบเรียบสบาย เหมาะสำหรับครอบครัวอบอุ่น สอง วีรันดารีสอร์ทพัทยา เป็นตึกแบบหลายชั้นสวยงาม และมีห้องพักที่หรู เหมาะสำหรับคนที่อยากพักผ่อน สาม โมเวนพิกสยามโฮเทลพัทยา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่มีชื่อเสียงของชลบุรีเป็นอันมาก จึงทำให้โรงแรมนี้มีคนพักเป็นจำนวนมาก แล้วก็ชลบุรีไม่เพียงมีแต่สถานที่ท่องเที่ยวหรือที่พักอย่างเดียว ยังมีร้านอาหารที่อร่อยและไม่แพงเกินไป ส่วนใหญ่คนจะคิดว่าชลบุรีจะมีเพียงแต่อาหารทะเล แต่ไม่เลยค่ะ ยังมีอาหารหลากหลายชนิดที่ทุกคนนึกไม่ถึง